สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนดูครับผม วันนี้ พามาชม ZX 120-1ขึ้นตอครับผม คีบตอยางขึ้นรถครับผม จากคลิปที่แล้วที่เราขุด ต่อด้วยคลิป ขึ้นตอครับผม ส่งโรงไฟฟ้า ผมขึ้นได้ครึ่งรถ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้เรา ต้องแต่งท้ายสักนิด ถ้าวางไม่ดีมันก็จะหล่นครับผม ดินก็ต้องให้ติดไปน้อยที่สุดนะครับ แต่งตรงท้ายมันก็จะใส่ท้ายรถมันก็จะลำบากนิดหนึ่งครับผม เก็บเรื่อยๆครับ ดินต้องไปติดไปน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าลงไปเขาก็จะตัดเปอร์เซ็นต์ถ้าว่าติดดินไปเยอะก็จะตัดเยอะ ทุบไปขายพอได้ค่ามันครับ ดีกว่าเผาทิ้ง ใส่ท้ายรถมันก็จะยากหน่อยครับผม ไปส่งโรงไฟฟ้าราคา 45 ตังค์ เที่ยวก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท พอได้ค่ามันครับ พอได้ค่าน้ำมันรถวิ่ง ค่ารถขุดตอ นี่แหละครับ ท้ายรถมันก็จะหล่นนะครับ เราต้องแต่งให้ดีสักนิด อัดไว้ครับผม ไม่ให้มันหล่น หัวคีบร่วม ใช้คีบตอรู้สึกว่ามันโอเคนะครับผมว่า มันก็หยิบได้เลยเร็วดีครับผม ยิ่งเราคนไม่เคยขับรถใช้ ปุ้งกีหรือว่าใช้โปรง เราก็จะตัดตอยากถ้าว่าไม่ใส่หัวคีบร่วม ใส่หัวคีบร่วม มันก็จะหนีบขึ้นเลยครับผม โอเคครับถือว่าคุ้มครับราคา 25,000 นายช่างเอกรินติดตั้งถึงที่ นายช่างใหญ่เดินทางจากสุราษฎร์ธานี บริการติดตั้งให้ถึงที่เลยครับผม แผงนี้น่าจะเหลือประมาณ2เที่ยวครับ ตอยางหรือว่าลากยาง พอยกตอยางเสร็จก็ เราก็จะย้ายไปล้มไม้แปลงใหม่ครับผม ได้จ่ายค่าไม้ ไว้ 4-5 วันก่อนแล้ว ติดงานครับไม่ได้เข้าไปล้ม ดินต้องติดไปน้อยที่สุดครับ จะได้โดนตัดเปอร์เซ็นต์ไม่มาก เราต้องกดปลายมันไว้ครับผม เพื่อที่ไม่ให้มันหล่น แต่ละคนแต่ละสูตรแต่ละเทคนิคการทำงานอาจจะไม่เหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมย้ายรถแป๊บครับผม ให้เต็มแล้วครับ แต่ละคน แต่ละเทคนิคอาจจะไม่เหมือนกันครับผม แต่ผมนี่ถ้าใส่ข้างหลังแล้วผมต้อง กดลาก ข้างในไว้ก่อนเพื่อที่ไม่ให้มันหล่นครับผม ลูกตอจังหวะใกล้จะเต็มก็จะใส่ยากนิดหนึ่งครับผม เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย หล่นครับหล่น ใกล้จะเต็มแล้วครับ ต่อในเวลาใส่ท้ายรถมันจะยากนิดหนึ่งครับผม เรากลัวมันจะหลุด ต้องจิ้มนะครับไม่จิ้มเดี๋ยวหล่นครับผม ต้องจิ้มให้แน่น จิ้มให้แน่นไม่ต้องผูกเชือกไม่ต้องผูกสเตย์ก็ได้ครับผม ครับ จิ้มไปเลยครับ รถทุกตอก็จะช้ำหน่อยครับผม เราใส่หัวตอแล้วเราต้องกดครับผมไม่แน่น บางที่บางจังหวะเราก็ต้องเลือกตอจากข้างล่างครับผม เพื่อให้มันไปเสียบ มันไปอัดตอที่อยู่ข้างบน นะครับ จิ้มแบบนี้นะครับ รถเทือนทั้งคันเลยครับ อาจจะดูโหดๆสักหน่อยครับผม ระยะทางเราไปส่งก็มันไกลใช้ได้ครับผม ประมาณ 30 กิโล เราก็ต้อง ใส่ให้ดีให้แน่นครับผมเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน นี่นะครับ จิ้มไปเลยครับผม จิ้มให้แน่น โอเคครับ ผม เสร็จเรียบร้อยครับ หัวคีบร่วม คีบตอยางขึ้นรถ ได้แล้วครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ